สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ จากช่องโมโมฟาร์มผักไฮโดรโปนิกเขาค้อนะคะ อุ้มบอกไว้ก่อนนะคะ อุ้มไม่ได้มีความรู้เชิงลึก แล้วก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญขั้นสูงนะคะ ในการปลูกผักไฮโดรโปนิก แต่ที่มี ก็คือประสบการณ์จากการปลูกผักมาแล้วกว่า สิบ ปี ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็เข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ ก็อุ้มจะใช้ประสบการณ์จากการที่ ได้ปฏิบัติได้ลงมือทำได้ลองถูกลองผิดนะคะ มาบอก เล่าในแบบฉบับของโมโมฟาร์มค่ะ ส่วนวันนี้อุ้มก็จะพาไปดูวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานเบื้องต้นนะคะ ที่ใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่ทางโมโมฟาร์มเราใช้อยู่นะคะ หนึ่งฟองน้ำค่ะ สองก็จะเป็นที่กรีดฟองน้ำนะคะ ก็จะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็จะใช้เป็นไม้บรรทัด ก็จะเป็นฟุตเหล็กกับ อ่าคัตเตอร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นที่กรีดที่ทางฟาร์มเราทำเองค่ะ สามนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ สี่จะเป็นถาดพลาสติกค่ะ ห้าเป็นกล่องพลาสติกค่ะ หก ก็จะเป็นปุ๋ย A B เจ็ดเป็นกรดไนตริกที่ผสมน้ำแล้วค่ะ แปดก็จะเป็นเครื่องวัดค่า ec ค่ะ เก้าก็จะเป็นน้ำยาวัดค่า pH ค่ะ ฟองน้ำนะคะ ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นแบบแผ่นสำเร็จ แบบที่สองก็จะเป็นแบบแผ่นเรียบนะคะ ขีดฟองน้ำของเรานะคะ ก็จะมีสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งง่ายๆเลยค่ะ ก็จะเป็นไม้บรรทัดฟุตเหล็กนะคะ แล้วก็ใบคัตเตอร์ค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นที่กรีดที่ทางฟาร์มเราทำขึ้นมาเองค่ะ โดยใช้ท่อ พี วี ซี ค่ะ ขนาดนะคะ ก็เอาตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ แล้วก็ใช้ใบคัตเตอร์ทากาวติดได้เลยค่ะ ส่วนเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่ฟาร์มเราส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นผักสลัดค่ะ ก็จะมีสลัด green oak นะคะ red oak red colon Finlay butter cos แล้วก็ baby cos นะคะ ส่วนถาดพลาสติกนะคะ ตรงนี้ซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยค่ะ เราใช้สำหรับรองฟองน้ำเวลาที่เราเพาะนะคะ ทำไมถึงต้องเอารองเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอุ้มมาบอกอีกทีนึงค่ะ ส่วนกล่องพลาสติกนะคะ ใช้สำหรับใส่ฟองน้ำที่เราเพาะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำไมเราถึงใช้ กล่องพลาสติกนะคะ ก็เพราะว่า หนึ่งนะคะ มีที่ปิดกันหนูกันแมลงที่เข้าไปกินเมล็ดนะคะ สองนะคะ มีความทนทานแข็งแรงระดับหนึ่ง สาม มี การยกเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานเบื้องต้นที่ทางโมโมฟาร์มเราใช้อยู่นะคะ หวังว่านะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่มีคำแนะนำหรือว่าคำถามก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าดูแล้วคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อุ้มฝากกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจอุ้มทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ